สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในอีกครั้งนะคะกับช่องโปรฟอร์ด by Nanny ค่ะที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะวันนี้นะคะจะพามาชมกับอีกหนึ่งผลงานการตกแต่งนะคะกับอีกหนึ่งรุ่นท็อปนะคะเป็นรุ่น Next Gen Sport นะคะตัวนี้เป็น 4x4 นะคะตัวราคาจำหน่ายอยู่ที่ 149,000 บาทนะคะกับสีส้มพิเศษแบบนี้นะคะบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะกับการตกแต่งนะคะสวยๆแบบจัดเต็มนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าคันนี้นั้นแต่งเพิ่มเติมและเสริมหล่ออะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะเราเริ่มกันเลยค่ะเริ่มจากด้านบนนะคะตัวรถนะคะเป็นสีส้มพิเศษนะคะตัวสกู๊ปด้านบนนะคะเราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนั่นเองนะคะตัวสกู๊ปนะคะเป็นทรงเตี้ยนะคะแล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ตำแหน่งด้านบนตำแหน่งนี้นะคะลูกค้าสามารถตัดด้วยสีดำด้านได้นะคะแต่ลูกค้าอยากได้เป็นสีเดียวกับตัวกระโปรงรถก็จัดให้เลยค่ะเป็นสีเดียวเลยทั้งอันนะคะการติดตั้งนะคะติดด้วยกาว 3M พร้อมกับยิงซิลิโคนเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยแล้วหรืออยากจะติดตั้งเป็นสกู๊ปทรงฟิตก็แจ้งได้นะคะก็ เป็นการตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการด้วยนะคะดีไซน์การตกแต่งเราจะใช้การดีไซน์ร่วมกันนะคะ
ตัวกระจังนะคะรุ่น Next Gen Sport นะคะเขาจะเป็นสีกาไฟนั่นเองนะคะตัวนี้ปรับใหม่ค่ะเปลี่ยนเป็นกระจังทรงแรปเตอร์นั่นเองนะคะตัวกระจังเป็นงาน3มิติปั๊มนูนสวยๆเลยนะคะตัวกระจังเป็นสีดำด้านนะคะมาพร้อมกับแผงรังผึ้งระบายความร้อนขนาดใหญ่นะคะสีดำด้านเช่นกันนะคะแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะไฟ LED ด้านบนนะคะเป็นแสงสีส้มนะคะหรือลูกค้าอยากได้แสงสีขาวก็สามารถแจ้งได้นะคะ ตัวชุดไฟนะคะรุ่นสปอร์ตเขาจะเป็นไฟ LED Reflector นั่นเองนะคะเป็นไฟ LED มาให้แล้วนะคะเขาจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ที่เป็นตัว C ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ C Cam นั่นเองนะคะก็จะให้แสงสีขาวนะคะและเป็นตัว C ขนาดใหญ่เอกลักษณ์ของรุ่นเลยแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะเป็นชุดครอบไฟด้านหน้านะคะตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะก็เข้ากับตัวชุดกระจังนะคะตำแหน่งการติดตั้งนะคะจะไม่บังในส่วนของไฟ C Cam นะคะไฟ Daytime Running ยังคงให้แสงสว่างชัดเจนเหมือนเดิมนะคะก็เพิ่มความคมเข้มนะคะตัดกับสีตัวรถนะคะที่เป็นสีส้มพิเศษแบบนี้นะคะชนด้านล่างนะคะอันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะเป็นชุดกันชน Wild นั่นเองนะคะเป็นอีกกันชน1ชุดนะคะที่ยอดฮิตมากๆนะคะตัวชุด Wild ค่ะทำสีดำด้านนะคะก็ให้เข้ากับตัวชุดกระจังนั่นเองนะคะการติดตั้งเขาจะมีซีลยางกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ การ์ดด้านหน้านะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นสปอร์ตเขาจะเป็นสีกาไฟเหมือนรุ่นรถ Wildtrak เลยนะคะเขาก็จะมีการ์ดเป็นสีเดียวกับตัว Wildtrak นะคะเป็นสีกาไฟด้านล่างนะคะเป็นสีดำด้านนะคะก็ดูด้านหน้านะคะตัดกับตัวรถที่เป็นสีส้มพิเศษแบบนี้สวยๆเลยนะคะชุดไฟตัดหมอกนะคะเป็นไฟ LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นไฟช่วยเลี้ยวด้วยก็เวลาลูกค้าหักพวงมาลัยนะคะเป็นด้านขวาหรือด้านซ้ายนะคะตัวไฟตัดหมอกด้านล่างจะทำงานด้วยเหมือนกับที่แนนหักพวงมาลัยไว้นะคะตำแหน่งไฟด้านนี้จะไม่ติดนะคะหักพวงมาลัยด้านซ้ายนะคะตำแหน่งไฟติดด้วยอันนี้ก็จะเป็นไฟช่วยเลี้ยวด้วยนะคะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นไฟตัดหมอกให้ด้วยให้แสง LED เป็นสีขาวด้วยนะคะก็ ให้มาดีๆแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะของตัวรถนะคะตัดกับสีส้มพิเศษแบบนี้นะคะตัวซุ้มล้อนะคะซุ้มล้อจะเป็นซุ้มล้อของชุด Wild นั่นเองนะคะสัญลักษณ์ชุด Wild ชัดเจนนะคะการติดตั้งจะมีซีลยางกันรอยเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ยึดน็อตด้านล่างนะคะจะยึดน็อตตำแหน่งเดิมที่มากับตัวรถเราไม่ได้เจาะเพิ่มนะคะตัวซุ้มล้อแยกชิ้นกับชุดกันชนนะคะเวลาเกิดปัญหาการเคลมต่างๆนะคะสามารถแยกชิ้นเคลมได้นะคะแล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะอัปเกรดใหม่ให้กับลูกค้านะคะตัวล้อแม็กอัพใหม่นะคะเป็นแม็กขนาด 20 นะคะออฟเซตลบเข้าไปนะคะ 44 นะคะเป็นสีดำเงานะคะเป็นลายเขากวางสวยๆเลยนะคะตัดกลึง milling ด้วยสีเงินนะคะตัดกับสีล้อแม็กมากๆนะคะเพิ่มความโดดเด่นและความเงางามให้กับตัวล้อแม็กนะคะมาพร้อมกับยางแอตลาสนะคะตัวนี้เป็นยาง MT นะคะดอกยางใหญ่ๆโหดๆแบบนี้เลยนะคะซีรีส์ยาง 33 นะคะคูณ 12.5 R20 นะคะก็ดูลงตัวดูล่ำๆนะคะก็เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะคันนี้ยกรถขึ้นไป 2 นิ้วนะคะใช้ชุดยกของออปชั่นนั่นเองนะคะแล้วก็วงเลี้ยวต่างๆนะคะก่อนที่นายจะส่งมอบให้กับลูกค้ามีการ test เรียบร้อยแล้วนะคะวงเลี้ยวจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วไม่ติดนะคะเดี๋ยวเราไปดูมิติด้านข้างกันบ้างนะคะว่าล้อล้นออกมามากแค่ไหนนะคะอันนี้ก็พอดีพอดีนะคะไม่ได้ล้นมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัวแก้มข้างนะคะตัวนี้เป็นแก้มข้างตัว C นะคะเอกลักษณ์ของรุ่นอยู่แล้วนะคะเป็นสีกาไฟนะคะกระจกด้านข้างนะคะเป็นบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นพับออโต้ด้วยเวลาเรากดล็อกรถนะคะตัวกระจกเขาจะพับเก็บให้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นสีกาไฟเช่นกันนะคะเอกลักษณ์สีของรุ่นนะคะเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้านบนนะคะราวหลังคานี่ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะคะเป็นงานแนบตรงรุ่นเลยสีดำสวยๆแบบนี้เลยทั้ง4บานนะคะฟิล์มนะคะอันนี้แนนติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะบานหน้า60รอบคัน80นะคะความเข้มของฟิล์มลูกค้าสามารถแจ้งเซลล์แนนได้นะคะขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านนะคะเบ้ากันรอยอันนี้ก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะเป็นสีดำด้านนะคะตัวเปิดของรถนะคะเขาจะเป็นสีกาไฟนะคะก็ติดเบ้าเพิ่มเติมเป็นสีดำด้านนะคะก็ลงตัวมากๆเลยตัดกับสีตัวรถนะคะตัวรถเขาจะมาพร้อมกับกุญแจ smart keyless นะคะสามารถพกกุญแจนะคะกดล็อกรถที่ประตูได้เลยหรือปลดล็อกเพียงแค่ล้วงมือเข้าไปนะคะแล้วก็มีปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะชายบันไดด้านล่างนะคะเป็นชายบันไดเดิมที่มากับตัวรถนะคะก็จะเป็นดีไซน์ของรุ่น Next Gen นั่นเองนะคะจะเป็นลอนกันลื่นสีดำขนาดใหญ่แบบนี้ดำด้านนะคะก็ดูแบบนี้เลยหรืออยากจะอัปเกรดใหม่เป็นบันไดที่เป็นบันไดเหล็กก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ ตัวสติกเกอร์นั้นนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าแต่ละท่านเลยนะคะ ลายสติกเกอร์สามารถออกแบบได้นะคะ มีลายให้เลือกด้วยนะคะ มากมายเลยนะคะ หรือจะเป็นชื่อข้อความนะคะ ชื่อร้านก็สามารถแจ้งได้เซลแนนจะมีทีมออกแบบสติกเกอร์ให้กับลูกค้าก่อนที่เราจะมาติดตั้งให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มิติด้านข้างนะคะ ตัวล้อจะล้นออกมานิดๆนะคะ ไม่ได้ล้นเยอะนะคะ ก็จะลงตัวนะคะกับตัวรถนะคะ ก็รถก็จะดูล่ำๆนะคะ แล้วก็มีการยกรถจัดทรงให้ก็ดูสวยเลยนะคะหลังเพิ่มเติมนะคะจะเป็น roll bar นะคะ เป็นงานของ Hamer นั่นเองนะคะ สี powder coat สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีสัญลักษณ์ Hamer ชัดเจนนะคะ เป็นทรงขายาวแบบนี้นะคะ ตัวชุดของ roll bar Hamer นะคะ ก็จะมีหลายทรงนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย อันนี้ก็ยึดติดที่ตำแหน่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัวไฟท้ายของรุ่นสปอร์ตนะคะ จะเป็นไฟท้าย LED ด้านบนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นชุดไฟท้าย LED ด้านล่างเขาจะเป็นโคมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เพิ่มความคมเข้มนะคะ ให้เข้าชุดกับชุดครอบด้านหน้านะคะ ก็ติดเป็นชุดครอบไฟท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูสวยๆเลยเข้าชุดกับด้านหน้านะคะ ก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะคะ เป็นดีไซน์แบบใหม่ของรุ่น Next Gen นะคะ จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตำแหน่งไฟเบรกย้ายตำแหน่งลงมาให้แล้วนะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นชุดกาบฝาท้ายนะคะ ฟอนต์ FORD งาน3มิติปั๊มนูนแบบนี้นะคะ พร้อมกับการทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวกาบฝาท้ายสามารถแจ้งสีได้นะคะ แล้วก็เว้าตำแหน่งนะคะ ตัวโลโก้ให้แล้วนะคะ มีกล้องด้วยอันนี้ก็ใช้งานได้นะคะ มีกล้องถอยหลัง ด้านล่างนะคะคำว่า Ranger นะคะ จะปั๊มไปที่กระบะด้านท้ายนะนี่ก็ติดตั้งสติกเกอร์นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับคำว่า Ranger นะคะ ก็ดูลงตัวมากๆนะคะ ตัวฝาท้ายของรุ่นสปอร์ตนะคะ เขาจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงมาให้ด้วยนะคะ มีน้ำหนักเบานะคะ อันนี้ก็ เปิดปิดได้ด้วยมือเดียวแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ เป็นกันชนเดิมที่มากับตัวรถนะคะ เขาจะมาเป็นสีกาไฟแบบนี้เลยนะคะ ลงตัวนะคะสำหรับชุด roll bar กันชน แล้วก็ตัวกาบฝาท้ายนะคะ มิติด้านหลังดูสวยมากๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ล้นออกมานิดๆนะคะ สวยมากๆเลยด้วยนะคะตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ 4x4 นั่นเองนะคะ ภายในนะคะ เขาจะมาพร้อมกับเบาะหนัง เดินตะเข็บได้ด้วยสีเทานะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ 10 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คสถานะต่างๆนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของน้ำมันนะคะ หรือนัดหมายศูนย์บริการเข้าใช้งานต่างๆนะคะ แล้วก็สั่งสตาร์ทรถให้สตาร์ทรถจากมือถือหรือสมาร์ทโฟนนะคะ ที่เป็น Apple Watch แบบนี้ได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับลูกบอล Drive Mode นะคะ ปรับเป็น Follow for High นะคะ แล้วก็ การใช้งานออฟโรดได้ง่ายๆ เพียงแค่หมุนลูกบอลนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้โหมดการขับขี่มาถึง 6 โหมดเลยนะคะสำหรับรุ่น 4x4 นี้ เขาจะมีโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัดนะคะ ลากพ่วงนะคะ ถนนลื่นนะคะ แล้วก็จะเป็นโคลนและร่องนะคะ อันนี้ใช้งานในส่วนของออฟโรดนะคะ อีกหนึ่งโหมดที่ให้มาก็คือโหมดทรายนั่นเองนะคะ ให้มาครบเลยนะคะ หน้าปัดนะคะเป็นดิจิตอลแล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็ให้มากับตัวรุ่นสปอร์ตเลยนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,049,000 บาท กับการตกแต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนได้เลยนะคะ เบอร์ของแนนจะอยู่ด้านบนนี้เลย เบอร์ของแนนนะคะ 098 ค่ะ 464 2364 นะคะ Line ID ค่ะ earl_ ค่ะ nan9779 นะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะ ท้ายคลิปนั้นจะมี QR code ไว้ให้ด้วยนะคะ สามารถสแกน QR code ทักเข้ามาหาเซลล์แนนได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ แคมเปญต่างๆนะคะ การซื้อขายรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ การใช้งานต่างๆนะคะ หรือการตกแต่งนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการวันนี้ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโปรฟอร์ด by Nanny ไว้ด้วย คลิปหน้ามีอะไรดีๆมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมแน่นอน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ